สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Eat View by Alin วันนี้จะพาเพื่อนๆมาฝึกทำมักกะโรนีอกไก่กันค่ะ
มาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ซอสมะเขือเทศ สี่ช้อนโต๊ะ ซอสพริก สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยพอประมาณ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วพักไว้ค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้าง อกไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัม มักกะโรนีต้มสุกแล้ว ไข่ไก่ สี่ฟอง หอมใหญ่หั่นลูกเต๋า แครอทหั่นบาง มะเขือเทศ สองลูกหั่นลูกเต๋า กระเทียมสับ ผักชีต้นหอมหั่นยาว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันหนึ่งช้อนค่ะ เอาไก่ลง ตามด้วยกระเทียมค่ะ ผัดให้หอมๆ ใส่หอมใหญ่ลงไป แครอท พอหอมใหญ่กับแครอทเริ่มจะสุกนิดนึงแล้ว ตีไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มักกะโรนี ตามด้วยซอสที่เตรียมไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะคะ ส่วนรสชาติก็ให้เพิ่มเติมตามที่ชอบได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่เนยลงไปก้อนหนึ่งค่ะ ให้มันหอมมีกลิ่นหอมนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมนูนี้ก็ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เนยละลายแล้วก็ได้แล้วค่ะ อืม หอมละ โรยด้วยผักชีต้นหอมค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของมักกะโรนีอกไก่ซอสมะเขือเทศนะคะ ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ